นะ การตบัดสัตย์ ที่มีการตบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วว่า มีการประกาศว่าผมจะไม่ร่วมกับ พรรคพลังประชารัฐ วันนี้มีคนตบัดสัตย์กับคำแล้ว นะบอกว่า ผมมาเพราะผมต้องการเป็นแคนดิเดตนายก แล้วก็จะมารับใช้ชาติ เห็นไหมครับ อันนี้คือวัฒกรรมวัฒศิลป์ของนักการเมืองที่ตบัดสัตย์ที่ไม่รักษาคำพูด นะเพราะอะไรเพราะมุ่งเน้นแต่เรื่องผลประโยชน์ เห็นไหมครับมุ่งเน้นเรื่องผลประโยชน์ เดี๋ยวจะมีคนต่อมาอีก เราไม่สามารถร่วมอุดมการณ์เดียวกันได้ จึงต้องมาอยู่กับพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งซึ่งตัวเองก็บอกว่าเป็นพรรคที่ไม่ดีมาก่อน นะเดี๋ยวจะมีการตบัดสัตย์มาอีก คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่านักการเมืองเนี่ยก่อนการเลือกตั้ง แม้แต่หมามันยังยกมือไหว้ได้ นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ มันยกมือไหว้เราตลอด แต่ถ้ามันได้เป็นสสเมื่อไหร่ นะอย่าหวังว่าเราจะต้องไปหามันง่ายๆนะครับดังนั้นนักการเมืองทุกคนนะครับมันพร้อมที่จะขายวิญญาณความเป็นคนความเป็นมนุษย์ ในการที่จะตบัดสัตย์ ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ เราต้องช่วยกันนะ คนที่ขายชาติคนที่ตบัดสัตย์นะ พูดแล้วไม่รักษาคำพูด เราอย่าไปเลือกมัน คนพวกนี้เนี่ย แม้กระทั่งคำพูดมันยังตบัดสัตย์เลยพวกนี้คือพวกที่ทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นแหละครับถ้ามันได้เป็นใหญ่เป็นโตเราต้องอย่าเลือกคนแบบนี้ไม่มีแต่ความสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติหรอกครับมันมีแต่มาโกงงบประมาณแผ่นดินทั้งนั้นแหละนะเพราะคำพูดของมันเชื่อถือไม่ได้มันตบัดสัตย์ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พรุ่งนี้ 11 โมงผมก็จะไปยื่นนะครับพร้อมครอบครัวของนะสมควรบัวปีแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปยื่นให้กับท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการสืบสวนสอบสวนเอาผิดกับกระบวนการเหล่านี้นะครับในศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะแล้วก็ที่สุดนะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เชื่อมั่นในการทำงานของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับนะที่ให้ข้อมูลเบาะแสมาเรื่องนี้เนี่ย ตำรวจภูธรภาค 9นะครับร้องเรามาจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องของชุมพลนะซึ่งผมบอกได้เลยว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นความจริงที่เราตรวจสอบแล้วกลั่นกรองแล้วคิดแล้วคิดอีกว่าจะนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะในการที่จะต้องดำเนินการนะทุกเรื่องนะครับ ทำด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติล้วนๆไม่ได้ทำด้วยความอคติหรือมีสาเหตุโกรธเคืองกับบุคคลต่างๆเลยเพราะหนึ่งไม่เคยรู้จักชุมพล ไม่เคยรู้จักเสี่ยชอไม่เคยรู้จักบรรพต ไม่เคยรู้จักโรเจอร์นะแม้แต่คนเดียวนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เราทำงานเนี่ยนะครับ รับใช้สังคมมา10 กว่าปีความเชื่อถือในวงการครับผมบอกได้เลยว่านะ มีคนเอาชื่อผมไปอ้างนะเยอะแยะมากมายแล้วก็ถูกเราจับเนี่ยก็ไม่น้อยหลายคนนะครับในการเอาชื่อผมไปแอบอ้างในการแสวงหาผลประโยชน์ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้ามีว่าใครเนี่ยเอาชื่อผมไปเรียกตังค์นะครับแจ้งผมได้เลยนะ ผมจับหมดนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีทุกรายนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศและวันนี้ผมว่าจะเป็นวันที่ตำรวจ นะครับทั่วประเทศ ติดตามโคนันเมืองไทยที่อยากรู้ความจริงว่า ใครคือพันตำรวจเอก ที่เป็นคนที่นะครับ มีอิทธิพลเหนือพลตำรวจโทนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังว่าวงการตำรวจนะครับ เขาไม่ได้มองประชาชนว่าเป็นที่พึ่งเขามองประชาชนเป็นเหยื่อนะครับนะในการซื้อขายตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับตำรวจที่ไม่ถูกกับพวกเขาก็ถูกย้ายไปอยู่แล้วกำลำบากแล้วก็ เรียกว่า มีปัญหาก็ไม่ได้ผุดได้เกิด นะครับตำรวจที่ดีนะมันจะต้องมือสะอาด ไม่จำเป็นต้อง 100% แต่อย่างน้อยสุดคือต้องมีคุณธรรมบ้างนะครับชุมพล and the gang เนี่ยนะครับโกงงบประมาณแผ่นดินนะครับแล้วยังเปิดเว็บพนันออนไลน์ลอยนวลมาถึงทุกวันนี้นะครับโดยมีผู้ใหญ่นะในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ในอดีตนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ระดับบิ๊กของกองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติระดับเอาง่ายระดับพลตำรวจเอกไป backup ให้มาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการเหล่านี้อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตก็เพราะอะไรก็เพราะว่ามีการเอาเงินจากพื้นที่ในการทุจริตคอร์รัปชันพื้นที่ในการรับเงินของกระบวนการค้ายาเสพติดของเถื่อนบุหรี่เถื่อนสุราเถื่อนของเจ๊แมวอย่างเงี้ยที่เปิดเป็นชายทั่วทุกอำเภอทุกจังหวัดได้โดยมีการควบคุมดูแลของชุมพลที่เป็น backup ให้กับกระบวนการค้าของเถื่อนในรายใหญ่ของสงขลานครินทร์หรือในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วงการตำรวจมันจะไม่เน่ายังไงทำไมมันถึงมีโจรก่อการร้ายในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากตำรวจนอกรีตพวกนี้แหละครับทำการเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็เอายาเสพติดเนี่ยไปป้อนให้โจรพูโรหรือโจรก่อการร้ายให้เสพยาพอเสพยาแล้วก็มาฆ่าเจ้าหน้าที่สร้างสถานการณ์ในพื้นที่ให้เกิดความวุ่นวายให้เกิด เนี่ยเกิดการปะทะกัน นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากยาเสพติดที่มีการขนจากพื้นที่ของ4จังหวัดก็คือหนองคายบึงกาฬนะครับนครพนมมุกดาหารนะแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนภาคเหนือนี่เล็กน้อยมากนะครับจากภาคอีสานนะครับในกองบัญชาการภูธรภาค 4ลงในพื้นที่ของสงขลาส่งต่อไปนราธิวาสไปปัตตานีนะพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าตอนสมัยพลตำรวจตรีคนหนึ่งเป็นผู้การนะ ไม่มีการตั้งด่านมีการใช้บัตรเบ่งแล้วก็อำนวยความสะดวกขนยาเสพติดนะครับจากนักการเมืองในพื้นที่ของสงขลามายังจังหวัดนราธิวาสมาถึงนักการเมืองในพื้นที่ของนราธิวาสบางคนทั้งเป็นที่ เขาเรียกท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาติในการส่งยาเนี่ยไปยังประเทศมาเลเซียโดยผ่านชายแดน ในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับจนกระทั่งชยานนท์นะซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่มีการจ้างยิง10ตำรวจตรีธนกิจเลิกดีนะครับถูกจับกุมเรียบร้อยนะก็ เป็นนิมิตหมายว่าในปัจจุบันเนี่ย ตำรวจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีขวัญและกำลังใจที่ ชยานนท์เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ย นะถือบัตรเบ่งไปเนี่ยนะครับไปที่ไหนตำรวจ ให้ความเกรงกลัวให้ความเคารพเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนที่พลตำรวจตรีดูแลยิ่งกว่าลูกในไส้หรือไข่ในหินนะเรียกว่าพลตำรวจตรีเนี่ยเป็นกระโปงของไอ้ชยานนท์ด้วยซ้ำไปนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตำรวจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะกลัวชยานนท์เป็นอย่างมาก นะครับอยู่ในห้องสอบสวนเนี่ยชยานนท์พูดคำเดียวเลยว่ามึงรู้ไหมว่ากูเด็กใครนะปรากฏว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องทำตามปิ๊บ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 นะแล้วก็นั่งพิมพ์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 โดยไม่มองหน้าเพราะอะไรเพราะกลัวบารมีของชยานนท์นะลูกกระโปงนะของพลตำรวจตรีบางคนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าประเทศชาติเนี่ยถ้ามีแบบนี้ตำรวจแบบนี้นะสังคมไทยจะอยู่อย่างไร เราเปิดเนี่ยเราไม่ได้เปิดธรรมดาเราเปิดแล้วเราดำเนินการตามกฎหมายด้วย ไม่ใช่ว่าเราเปิดแล้วก็ไม่มีการดำเนินการเหมือนที่คุณชูวิทย์บอกครับ ใครจะฟ้องก็ฟ้องเพราะมันคือความจริงผมก็เหมือนกันใครจะฟ้องก็ฟ้องมันคือความจริงว่า นะจุมพลบรรพต โรเจอร์พวกนี้คือทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นเลยนะ เกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์มันนั้นข้อมูลไม่หลั่งไหลมาเทมาแล้วครับ พวกนี้เนี่ยก็จะไปร้องท่านสุรเชษฐ์หักพานก็ท่านสืบสวนสอบสวนไป นะครับ ผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย ไม่ผิดดีแคร์ได้ก็ว่าไปนะเอาทรัพย์สินจากไหนมายศแค่พันตำรวจเอกมีทรัพย์สินมหาศาลไม่ต่ำกว่า500 ล้านบาท พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่ารวยมาจากไหน นะรวยมาแต่เกิดแล้วครับพันตำรวจเอกไปอยู่จากนครบาลแค่4ปี47มาถึงปัจจุบัน65รายได้เงินเดือนเท่าไหร่ ทำไมรวยจังนะครับ นะ ก็ถึงบอกว่าทุกวันนี้ เราทำเนี่ย เราอยากจะเห็นตำรวจเนี่ย นะครับ เป็นที่รับใช้ของพี่น้องประชาชน มีตำรวจคนหนึ่ง บอกว่าพี่ครับผมไม่อยากเป็นตำรวจแล้ว ผมท้อแล้ว ผมกะว่าจะเป็นอีกสัก2 ปี นะซึ่งผมก็ดูแล้วตำรวจท่านนี้ มีผลงานในการปราบปรามดี มีผลงานในการทำงานอย่างตรงไปตรงมาขยันขันแข็ง แต่ไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากผู้บังคับบัญชาเพราะไม่มีตังค์ มีแต่หนี้นะครับตำรวจดีๆพี่น้องประชาชนจำไว้เลยครับตำรวจดีๆนะครับจะมีแต่หนี้ครับไม่มีความร่ำรวยเพราะอะไรจะขับรถเก่าๆมือสองเพราะตำรวจพวกนี้คือเป็นตำรวจมือสะอาดไม่ได้รีดไถไม่มีเตารีดอยู่ในมือนะครับนะและตำรวจพวกนี้จะทำแต่งานเพราะอะไรเพราะว่ามุ่งหมายการทำงานรับใช้แผ่นดินการรับใช้ชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่เคยคิดที่จะมุ่งหาผลประโยชน์เขามีหน้าที่ในการปราบปรามมิจฉาชีพดังนั้นพวกนี้จึงไม่มีเงินนะจึงมีแต่หนี้เพราะเขาไม่มีเตารีดอยู่ในมือต่างกับคนที่มีอำนาจนะครับวาสนาพอมีอำนาจวาสนาก็ใช้วิธีคือ รีดตำรวจด้วยกันเองเมื่อมีการซื้อขายตำแหน่งพี่น้องประชาชนก็รู้ว่าเขาต้องมีการถอนทุนคืนการถอนทุนคืนก็คืออะไรก็ต้องไปเอากับคนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย เอากับพวกค้ายาเอากับพวกของเถื่อนเอากับพวกบ่อนการพนันเอากับพวกนี้ทั้งนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ เทคนิคของใครของมันแต่ถ้าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งทุกคนมาโดยการเขาเรียกว่าโดยฝีมือนะโดยผลงาน ผม